พี่น้องตอนนี้บ่าเองเคยคุยไทยก็ได้ไมาอยู่งานวางแสดงสินค้ามิตรภาพครั้งที่หานาอพี่น้องยูสาสวรรค์นไนเทคเนาะซืนอไอเทคพี่น้องได้สีภาพพี่น้องเลาะสมบริเวณงานเนาะนี่เป็นสันทึงเลยพี่น้องเด้อขึ้นมาเที่ยวมาสมเป็นสันทึงพี่น้องงามงามเป,เปิดแต่วันที่สองหอดวันที่หกพี่น้อง เหมือนในกบันทีหะอกบสนิงคตาตาไว เนสิอาพี่น้องอย่างเลาะซุ่มบริเวณภัยในงานเนาพี่น้องอยู่สันเทงเจ้าสันเทงคือนวิตยาสม,มุนภัย สิมนบนันเวทีเนาะพี่น้องนางหองก็สิการแสดงอยู่บนนี้เนาะ

ส่วนลายเป็นสินไม้ผ่าไม้พี่น้องสั่นเทิงกรับอายาึ้นเมืองเนะาะการแสดงคอนเ,รรเอสิร์ตคือสิอันขจาวคือสิแสดงอยูสั่นเทิงพี่น้อง ช <quarters> ่วยบวพี่น้งทั้งรังซีซันสวยสุดมา ป้าพี่น้องสิลกากรอยูแล้วบ <net> <avez> <food> ้านเป็นมาสั่นเทิงกับบางคนลงแต่ลงสั่นลง มีชิ้นขาอยู่สันลุมพี่น้องกระจอกจอกในเครื่องใส่พวกไฟฟ้าพวกเครื่องใส่ครัวเรือนน้องพี่น้องมีบ่วงมีสอดองใส่ภายในเรือนตั้งนั้น,น,น ะดาดพี่สูงโซนในกระสินปิดโซนขนมนาาพี่น้องนี่จากขนมมาทั้งพี่น้องทั้งประเทศไทยเนาะมีลายอยู่สินค้าข้าวเกียบหลอด ตรา SB อ่าโกแกก็มีเ <ấy> กียบปุงก hmm ็มีนี่ยก็เป็นโซนเด ได้ออกกับไหนๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสีประทายบรรยากาศทางหน่อกับพี่น้องส้มเนาะออกมาหน่อก้อน หอนก็หอนแต่เรพี่น้องมน่องนี่นี่พี่น้องมีนักหลงมาหลายเด้อพี่น้องนี่มีแต่นักหลงเสือเสียงดังๆพี่น้องเลยนี่เริ่มแต่วันที่ชองนะเนาะเปิดเนาะหอดวันที่หกพี่น้องนี่นักห้องมาแต่ไทยวาเนี่ย เวียดนามบ่อ้าวันห้องก็มีเวียงอนไซพี่น้องเวียงอนุไซแล้วก็มีดาววงพรจจันท์บุญยูลูกแม่คองเนาะแล้วก็มีดาวดงหน่อยพี่น้องและสาล่าแสงอมพร กล่อ,อ,นะลองไก่นั่งกล่องนี้นิดนึงมาได้พี่น้องเอ้ยสิพาพี่น้องกับบาทไดนได้บาทนี่ห้อนพี่น้องเอ้ยกระลาบจันสิกาน ห้ามุ้งเดี๋ยวได้ในนาดนาจะเป็นสีมุ้งกลัวอะไรเนาะเดี๋ยวนี้เนาะตอนนี้ยูซูนย์ไอติคกพี่น้องแสงสวัสดิ์ในเนกศศูนย์ว่างแสดงสินค้าไอติค หรือหน้าจะเป็นมือสุดท้ายพี่น้องอเพราะว่าเห็นเพื่อนนั้นโพสลงอยู่ในป่ายว่าวันที่สหาวันที่หพี่น้องอ สิมีการแสดงกัรเยี่ยมชมน,น้ำเนาะพี่น้องตกหัวสีคำคำมาเลยพี่น้องคนจังสีมาลายเนาะก็มีอยู่คนมากันยังบ๊อบบันไะไพี่น้องเพราะ,ระากัดเจ้าสิเริ่มแสดงตอนย้ำมาแรงพี่น้อง เอาพี่น้องท่านได้มีเวลากับย้ำมะแลงกับิได้มาถ่ายบรรยากาศพี่น้องส้มเนาะพี่น้องย้ำมะแลงเนาะอ่ะเงินนี้บา่าวองเคยบู้ไทยกับิได้กกับก่อนแหละพี่น้องเลยเพราะว่ายังมีเวี่ออยู่พี่นอ้องอาเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย